สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาพาทำไลค่ะ แล้ววันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชม ในรายการ Good News ค่ะ ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการแข่งขันการขับร้องประสานเสียงในเวทีระดับนานาชาติ ที่ประเทศลิทัวเนียและโปแลนด์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งคณะนักร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็ได้โชว์ความสามารถ และคว้ารางวัลจากการแข่งขันในต่างแดนมาได้ตั้งหลายรางวัลเลยล่ะค่ะ ในการเข้าร่วมการแข่งขันขับร้องประสานเสียง Kaunas Cantus 2016 ณ เมืองคอนาส ประเทศลิทัวเนียค่ะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤษภาคม 2559 คณะนักร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล ภายใต้การอำนวยเพลงของอาจารย์ฤทธิ์ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ก็ได้รับรางวัลมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองจากการแข่งขันประเภทเพลงศาสนาของชาวแอฟริกันอเมริกัน Gospel and Spiritual รางวัลผู้บรรเลงเปียโนประกอบยอดเยี่ยมโดยอาจารย์ธีรนัยติระสิริกุลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการแข่งขันของวงทั้งหมด Grand Prix และรางวัลพิเศษทางด้านการแสดงและภาพลักษณ์บนเวทีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถคว้ารางวัลอีกหนึ่งเวที จากการเข้าร่วมแข่งขันขับร้องประสานเสียง Modus Cantus 2016 ที่เมืองโซพอตประเทศโปแลนด์ เมื่อวันที่ 15 ถึง 22 พฤษภาคม 2559 กับเหรียญทองจากการแข่งขันประเภทเพลงศาสนาและพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ Sacral Music และได้คะแนนสูงสุดจากการแข่งขันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้อีกรางวัลนั่นก็คือเหรียญเงินจากการแข่งขันประเภทเพลงศาสนาของชาวแอฟริกันอเมริกัน Gospel and Spiritual มาครองค่ะ เราทรูปลูกปัญญาค่ะ ก็ขอแสดงความยินดี และขอสนับสนุนคณะนักร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะคะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ